สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณรางวัลใหญ่หวยมาเลเต็งเลขสูตรเด็ดๆ 4 สูตรง่ายๆ ย่อยๆ ค่ะ สูตรแรกนะคะจะเป็นหลักพันรางวัลที่ 2 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 2 หลัก 10 รางวัลที่ 2 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 2 หลักพันรางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 และหลักร้อยรางวัลที่ 3 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 2 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังกันก่อนเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 37 คูณ 25 นะคะ เท่ากับ 0925 ค่ะ 52 คูณ 41 นะคะ เท่ากับ 2132 ค่ะ และ 20 คูณ 70 นะคะ เท่ากับ 1400 ค่ะ และเลขเดี่ยวที่เราได้นะคะ นั่นคือ 5 9 1 0 3 2 และ 4 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะก็จะได้เป็น2บวก2เท่ากับ 4 3บวก1เท่ากับ 4 0บวก5เท่ากับ 5 และ4บวก2เท่ากับ 6 ค่ะ เลขเด็ดที่เราได้นะคะนั่นคือ 0925 2132 1400 4324 4456 3196 ค่ะ เลขเด็ดรางวัลใหญ่นะคะที่เข้า 2 รางวัลนั่นคือ 4324 4456 ค่ะ ก็เป็นตัวเลขนะที่มีปรากฏอยู่จากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณเลขเด็ดรางวัลใหญ่หวยมาเลเต็งเลขในงวดที่ 5 มิถุนายนนี้กันเลยค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะได้เป็น 43 คูณ 24 ค่ะ เท่ากับ 1032 89 คูณ 29 นะคะ เท่ากับ 2581 ค่ะ และ 44 คูณ 56 นะคะ เท่ากับ 2464 ค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะนั่นคือ 3 1 2 5 8 6 4 และ 0 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะ 2บวก1เท่ากับ 3 8บวก5เท่ากับ 13 ใช้แค่เลขหน่วยค่ะ1บวก2เท่ากับ 3 4บวก1เท่ากับ 5และเลขเด็ดนะคะที่เราจะจับคู่ให้ในวันที่ 5 มิถุนายนนี้นะคะ นั่นคือ 1032 2581 2464 3125 8640 0681 3335 3502 และ 8405 ค่ะ ตัวเลขทุกตัวเลขนะคะ ที่เราจับคู่ให้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะคะ แอดหวังทุกงวดค่ะว่าตัวเลขที่แอดคิดนะคะ ในแต่ละสูตรเนี่ยจะมีเลขเข้าบ้างนะคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย